ยิ่งใหญ่สมกับเป็นเจ้าตลาดครับ Toyota Hilux Revo วันนี้ติดตั้งกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ขนาดกว้าง สิบ นิ้วทั้ง สี่ ใบเลย Offset บวก ห้า ใช้ยางขนาดมาตรฐานนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ครับ ไม่ได้บางนะ เป็นสไตล์แบบ พี พี วี มีความสปอร์ต มีความนุ่มในตัว พร้อมการจัดทรงนะครับ หลังเนี่ยโหลดลงประมาณ สอง นิ้วนะครับ ใช้วิธีการดัดแหนบครับ ล้อ สิบ นิ้วเนี่ยขับเนียนๆ นิ่งๆ ใช้ความเร็วสูงสบายเลยครับ
Toyota Hilux Revo นะครับ ติดตั้งล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เป็น สิบ นิ้วทั้ง สี่ ใบด้วยนะครับ Offset บวก ห้า ครับ หกร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด สำหรับ Toyota เลยนะครับ ยางใช้เป็น สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ครับ Cosmis Camper ที อาร์ วัน ครับ ตัวหนังสือสีขาวสวยๆนะครับ ลวดลายเนี่ยตัวนี้เป็น Cosmis อาร์ จี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เขาจะมีขอบลึกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีก้านที่เป็นก้านแบบก้านซีซีสไตล์แบบสปอร์ตนะครับ มีการ ซี เอ็น ซี Cosmic Racing ครับ อาร์ จี ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ดีไซน์ High Performance นะครับ งดงามมากๆ แล้ววันนี้ลูกค้าใช้เป็นน็อตของ Cosmic ด้วยนะครับ สีดำตัวหนังสือตัว C สัญลักษณ์โลโก้ Cosmic นะครับ แล้วก็ สิบ นิ้วเนี่ยสำหรับตัว Prerunner ตัวนี้สบายครับนี่ครับ ดูหากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ติดใดๆทั้งสิ้นครับ เลี้ยวได้สบายๆครับ สิบ นิ้ว Offset บวกห้านะครับ พอดีพอดีเลยครับ ตัวนี้เขามีชุดแต่งเป็นคิ้วซุ้มล้อมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป๊ะๆเลยนะครับ ครับผมท่านใดสนใจนะครับ อยากใช้ขอบ ยี่สิบ เป็นกระบะตัวสูงอยู่ก็ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นครับ ยี่สิบ diameter สามสิบจุดห้า เท่ากับขอบ สิบแปด ครับ เพียงแต่ว่าเราลดแก้มยางลงนิดนึงได้ความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นเป็นสไตล์แบบ พี พี วี นะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็มาได้เลยที่ NC maxtire ชลบุรีแล้วก็บางบัวทองครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ